จากปณิธานแห่งความเชื่อมั่น บวกกับพรสวรรค์ที่ล้ำค่า ตลอดระยะเวลาเกือบทั้งชีวิตของคุณหมอฉัตรชัย แสงสุริยฉัตร หรือเป็นที่รู้จักในนามของหมอเส็ง บุคลากรที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตา และทรงคุณค่ามากที่สุดคนหนึ่งของประเทศไทย กว่า 10 ปีที่ผ่านมา ชื่อเสียงของคุณหมอเส็งได้ถูกกล่าวขานไปทั่วแผ่นดิน ด้วยสมญานามหนึ่งเดียวที่รู้จักกันทั่วไปว่า คุณหมอเทวดา ด้วยศาสตร์และศิลป์อันเชี่ยวชาญในการคิดค้นตัวยาสมุนไพรจากธรรมชาติ มาปรุงเป็นทิพโอสถที่ให้สรรพคุณยอดเยี่ยมอย่างเป็นเอกลักษณ์เหนือใคร จนเป็นที่ยอมรับอย่างแพร่หลาย ส่งผลให้ทุกๆผลิตภัณฑ์ภายใต้ชื่อหมอเส็งจึงกลายเป็นอีกโอกาสในการทำธุรกิจที่ทรงศักยภาพอย่างมากในปัจจุบัน และภายใต้วิสัยทัศน์อันเฉียบคมในการพัฒนาการดำเนินธุรกิจอย่างสมดุลและมีมาตรฐาน ล้วนทำให้ บริษัทแสงสุริยฉัตร 2002 จำกัดในวันนี้ก้าวข้ามคำว่าความสำเร็จได้อย่างยิ่งใหญ่ เปรียบประดุจดังพญามังกรแห่งธุรกิจขายตรง และด้วยทีมงานบริหารที่มีประสิทธิภาพ พร้อมด้วยระบบการทำงานที่มีโครงข่ายที่แข็งแกร่ง น่าเชื่อถือ จากทั่วทุกภูมิภาค ของบริษัทแสงสุริยฉัตร 2002 จำกัด ที่พร้อมให้บริการกับสมาชิกทุกคนอย่างรวดเร็ว ล้ำสมัย และสร้างรายได้ที่แน่นอนกับทุกคน และจากวิสัยทัศน์และแนวคิดในการบริหาร ได้ถูกสะท้อนออกมาเป็นกลยุทธ์ต่างๆที่กลั่นกรองมาจากประสบการณ์ และความเชี่ยวชาญจากผู้นำพร้อมทีมผู้บริหารที่แข็งแกร่ง และแฝงไว้ด้วยอานุภาพอย่างรอบด้าน ของบริษัทแสงสุริยฉัตร 2002 จำกัด
สวัสดีครับ สมาชิกที่รักทุกท่าน วันนี้เป็นวันแห่งชัยชนะของพวกท่าน วันนี้เป็นวันแห่งเกียรติยศ จนท่านได้รับเสื้อเกียรติยศ เพื่อประกาศความเป็นนักธุรกิจ การที่ท่านสามารถก้าวถึงวันนี้ ต้องบอกว่าท่านต้องใช้ความพยายาม ซึ่งผมก็ต้องบอกว่าผมขอบคุณท่านมากครับ เพราะท่านคือกำลังของแสงสุริฉัตรนะปีนี้ผมจะทำตลาดในเชิงรุกนะครับ มีทั้งโรงงานใหม่ มีทั้งบริษัทโฆษณาใหม่ มีทั้งสินค้าใหม่ๆ หรือมีทุกอย่างที่ประกาศความยิ่งใหญ่ของแสงสุริฉัตรนะครับ ปีนี้เป็นปีแห่งการลงทุนของผมนะครับนะฮะเพื่อให้ท่านทำตลาดง่ายขึ้นทำธุรกิจง่ายขึ้น เรามีทั้งโฆษณาทางวิทยุ ทั้งโทรทัศน์ มีทั้งการส่ง SMS มีทั้งอินเทอร์เน็ตนะครับ เพื่อสู่ประชาชนทั่วไป ปีนี้ต้องถือว่าเป็นปีทองของพวกท่านครับ ขอให้ท่านอย่าท้อนะครับ ผมจะเป็นกำลังใจให้ท่านและจะช่วยท่านนะครับ หมอเส็งไม่ทิ้งพวกท่านนะครับ ต้องช่วยพวกท่านก้าวสู่เป็นนักธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ได้ ถึงยังไงสมาชิกหมอเส็งอยู่ในวงการขายตรงไม่แพ้ใครครับ เราต้องนึกเสมอครับว่าเราเป็นผู้ชนะครับ
สวัสดีค่ะ ผู้นำผู้ทรงเกียรติของคุณหมอเส็งทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นเล็กก็ขอแสดงความยินดีกับผู้รับตำแหน่งทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันของพวกท่านแล้วนะคะ คือเวทีแห่งฝันนะคะ วันแห่งเกียรติยศเล็กภูมิใจมากนะคะ ที่บริษัทของเรานะคะ มีคนเก่ง มีคนที่มีความสามารถนะคะ รอบรู้ประสบการณ์นะคะ คุณหมอเส็งท่านเคยพูดไว้แล้วว่า อาชีพนะคะ ธุรกิจเครือข่ายขายตรงเนี่ยถ้าเกิดทุกท่านเนี่ยฟันฝ่าอุปสรรคไปได้เนี่ยทุกท่านเนี่ยจะมีอาชีพการงานที่เหนือกว่าคนอื่นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้เป็นวันของท่านจริง ๆนะคะเล็กก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนท่านที่ยังไม่ได้รับตำแหน่งนะคะ ขอให้ใจเย็นๆนิดนึงนะคะ ให้ใช้เวลานะคะเวลาเรียนรู้นะคะ กับการที่เราได้ทำงานและขอให้ดูตัวอย่างรุ่นพี่นะคะ ที่ประสบความสำเร็จนะคะ สุดท้ายนี้นะคะเล็กขอฝากให้ทุกท่านดำรงชีวิตด้วยการใช้สตินะคะ และขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและก็ชีวิตคู่ตลอดไปนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ธุรกิจของหมอเส็งเนี่ยหลังจากที่ได้มีการสร้างอาคารใหม่ ก็ทำให้สมาชิกบอกแล้วว่าสามารถ recruit คนได้มากขึ้นและก็ง่ายขึ้น เพราะทุกคนได้เห็นถึงว่าบริษัทนั้นมีศักยภาพ บริษัทนั้นมีสถานที่ที่น่าเชื่อถือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวประธานเองก็เป็นคนที่มีจิตใจที่เอื้อเฟื้อเอื้ออาทร ก็เลยทำให้ธุรกิจมันโตขึ้นเรื่อยๆ และคงจะมีความมั่นคงยิ่งขึ้นงั้นขอให้ทุกท่านจงประสบความสำเร็จ ขอให้ทุกท่านจงตั้งหน้าตั้งตาทำงานอย่างเต็มที่เพื่อความเจริญก้าวหน้าของตัวเองและก็ของบริษัท ขอบคุณครับ
ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับท่านสมาชิกหมอเส็งผู้ประสบความสำเร็จทุกท่าน ท่านมาอยู่ในทางที่ถูกต้องแล้ว ขณะนี้วิกฤตเศรษฐกิจต่างๆไม่สามารถที่จะชักนำให้ท่านไปสู่ความสำเร็จได้ เพราะฉะนั้นขอให้ท่านมุ่งมั่นเข้ามาในธุรกิจของหมอเส็งซึ่งจะมีความมั่นคงและยั่งยืนและท่านจะประสบความสำเร็จร่ำรวยและมีชีวิตที่มั่นคงแน่นอน ขอแสดงความยินดีอีกครั้งและขออวยพรให้ประสบความสำเร็จทุกท่านขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะท่านสมาชิกบริษัทแสงสุริยฉัตรทุกท่าน บริษัทของเราได้ดำเนินธุรกิจมาเป็นเวลา 10 ปีแล้วนะคะ นั่นหมายถึงความมั่นคงของบริษัทและการเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อความมั่นคงของบริษัท คุณหมอได้ขยายโรงงาน ซื้อเครื่องจักรที่ทันสมัยในการผลิตสินค้า เพื่อรองรับอัตรายอดขายที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งได้จัดงบโฆษณาในสื่อ วิทยุ โทรทัศน์ และเปิดศูนย์คอลเซ็นเตอร์ มีการจัดโปรโมชั่นท่องเที่ยวให้เป็นขวัญและกำลังใจแก่ท่านสมาชิก สิ่งที่สำคัญตัวท่านประธานคือคุณหมอ คุณเล็ก และผู้บริหารทุกท่าน ให้ความเป็นกันเองกับสมาชิกทุกระดับชั้น คอยแนะนำช่วยเหลือและเป็นที่ปรึกษาตลอดมาและตลอดไป ขอเป็นกำลังใจให้กับสมาชิกทุกท่าน เพื่อประสบความสำเร็จในธุรกิจ สุดท้ายขอแสดงความยินดีกับท่านสมาชิก ที่ได้รับตำแหน่งในวันนี้ทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ
จวบจนทุกวันนี้ แม้ว่าบริษัทแสงสุริยฉัตร 2002 จำกัด จะเจริญก้าวหน้าขึ้นเป็นองค์กรระดับชั้นนำของประเทศ แต่ด้วยความยึดมั่นในอุดมการณ์ของคุณหมอเส็งที่เชื่อว่า ไม่ว่าจะทำได้ดีเพียงใดแล้วก็ตาม จะต้องทำให้ดียิ่งขึ้นตลอดเวลา ดังนั้นคุณหมอเส็งและเหล่าผู้บริหารของบริษัทแสงสุริยฉัตร 2002 จำกัด จึงไม่เคยหยุดที่จะพัฒนาองค์กรและผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่อง ด้วยการพัฒนาโรงงานผลิตยาสมุนไพรในจังหวัดสระบุรี บนเนื้อที่กว่า 20 ไร่ เพียบพร้อมไปด้วยเทคโนโลยีทันสมัยและบุคลากรที่ดีที่สุด เพื่อปรับปรุงและมุ่งพัฒนาผลิตภัณฑ์ของบริษัทแสงสุริยฉัตรให้มีคุณภาพและประสิทธิภาพที่สามารถตอบสนองที่สุดของทุกความพึงพอใจแก่สมาชิกทุกคน จนถึงทุกวันนี้มีผลิตภัณฑ์หมอเส็งในรูปแบบต่างๆมากมายหลากหลายชนิดหลากหลายคุณค่า ที่พร้อมตอบสนองแก่สมาชิกและผู้บริโภคทุกคน และด้วยความศรัทธาของคุณหมอเส็งที่มีต่อองค์เทพลือซุ่นเอียงโจซือ หรือที่รู้จักในนามขององค์เทพลือโจซือ หนึ่งในเทพแปดเซียนที่ชาวไทยเชื้อสายจีนให้ความเคารพบูชา คุณหมอเส็งได้ทำการประกอบพิธีบูชามาโดยตลอดทุกปีณศาลเจ้าฮกแส่ตึง โรงงานหมอเส็งจังหวัดสระบุรี โดยที่ผ่านมาปรากฏการณ์ที่ยากจะอธิบายจะเกิดขึ้นในช่วงทำพิธีศักดิ์สิทธิ์ตลอดมา ซึ่งเป็นผลจากแรงศรัทธาของคุณหมอเส็งที่มีต่อองค์เทพเจ้าลือโจซือ รวมถึงบรรดาเหล่าอาจารย์ทางการแพทย์อาทิ หมอชีวกะโกมารภัจแพทย์ประจำพระองค์ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ยาของคุณหมอเส็งมีทั้งสรรพคุณในการรักษาโรคได้อย่างชัดเจนและสร้างความมั่งคั่งแก่ผู้ที่ศรัทธา และนี่คือสุดยอดแห่งความยิ่งใหญ่ของพญามังกรแห่งวงการธุรกิจขายตรง ความเชื่อมั่นที่อยู่ในหัวใจของชาวแสงสุริยฉัตรทุกระดับ ศักยภาพของผลิตภัณฑ์ที่ไม่เคยด้อยค่า และที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือศรัทธาจากผู้นำที่พร้อมนำแสงสว่างแห่งความสำเร็จ ส่องมาสู่ทุกครอบครัว และก้าวไปสู่ความยิ่งใหญ่ด้วยกัน ดังคำขวัญที่ว่า อาทิตย์ฉายแสงแรงกล้า แสงสุริยฉัตรเจิดจ้าก้าวไกล บริษัทแสงสุริยฉัตร 2002 จำกัด